หมอก ฝุ่น พี เอ็ม จ้า ไม่ใช่หมอก
ควายตัวนี้ก็สี่ปีแล้วมาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันขังรวมกันที่หายมึงให้ให้หญ้ากินหญ้ากินฟาง มันมันมันขด
วัว
มันแย่งจะแย่งยาก ต้องแยกเอาของมันใส่มาของมันใส่มา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ไม่ออกไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่นี่สารพัดพอออกไปก็เสร็จเลยแล้วมึงทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย
สิบเก้า
กูเก็บขี้นี้เก็บยังไม่เอาไปทิ้งอ่ะ กูก็นอนอยู่ตรงเปลตรงนี้กูออกไม่ได้หรอกให้เลี้ยงวัวออกปล่อยธรรมชาติไม่ได้เลย
ลูกมันดูคึกคักดีจังเลยนะ
ต้องอยู่กับวัวตลอด
หมายถึงว่าให้พ่อออกมาจากคอก
โอ้ยไม่ต้องออกแล้วกูรู้กูอยู่นี่ มันกูจะมาเลี้ยงอยู่ได้ยังไงกูเอาวัวมาเลี้ยงกูจะ
กูแล้วปวดหัวกับพ่อกับแม่ว่ะ
ควบคุมไม่ได้ยังไง
แต่ละอย่างแต่ละคน
กูว่าทำอะไรไม่ได้แล้วกูก็อยู่เป็นมึงแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครมาอยู่ในคอกเลยนะ กูก็ต้องดูแลเมื่อคืนกูก็มานอนเนี่ยกูจะไปไหนไม่ได้หรอกต้องอยู่กับวัว เพราะกูกลัวคนนึงแล้วก็ไม่ต้องกันเลย นะเยื่อใส่ ในถังน้ำที่ผายที่เยี่ยวเต็มหมดกูตักไม่ไหวแล้ว กินน้ำเยี่ยวของมึงเนี่ย
แม่ก็ไม่ดุ
นี่มึงมาธรรมดามันจะไม่ค่อยอยู่นี่อ่ะ คนอื่นแล้วมันมันจะอยู่กับตัวคนเดียวมันไม่อยู่นี่อ่ะ กูสอนไปแล้วตัวนี้มันออกได้ถ้าอยู่ในคอกมันต้องควบคุมมันได้มันจะเลี้ยงมันได้ไง ไม่มีใครเอาได้เลยอ่ะ ไม่ต้องปล่อยธรรมชาติเลยแหละ
วัวออกลูกสองตัว
เพราะมันมันต้องอยู่กับวัว มันต้องควบคุมมันได้คนคนที่สองคนที่อยากจะมีคู่หูมันไม่มีเนี่ย นี่ทุกอย่างนี่ก็จะไปเกี่ยวหญ้าไปไม่ได้เลยนะ เอาเกี่ยวหญ้าสองตัวก้อนเนี่ยพวกของก้อนกูก็แค่นๆไปให้มันกิน
แล้วตัวอื่นนี่ก็เลี้ยงบ้านใช่ไหมพ่อ
ที่อยากให้มึงไปเลี้ยงข้างนอกกันเลยสิอย่างนี้มันจะไม่มีจะให้กินเพราะมันอยู่อย่างน้อยอ่ะ หกวัน หกวันน่ะ ถึงจะแข็งแข็งก็ยังไปนอน
อืม
ถ้าหญ้าอย่างนี้แล้วไม่ต้องหรอก